เมื่อตอนเป็นนาคก็งามแน่คือกระหัดได้สไน ฉันไม่คิดซานายนี่ละเนอซาแหนง ก็อีแม่หนูน้องรู้ไม่ว่าเขาให้ด่าเลยให้เช่งเขาเลยเอาโยนีโหสามทีไปสนันนา หน้าก็ใหญ่ไม่ใช่เด็กจักเป็นเมฆเลยเป็นหมอกคือเขาโหหีออกกลัวพวกมึงจะเป็นมารนะมึงจะเป็นมารพี่จะเล่าข่าวมูลน้องอย่าทำแต่เป็นมักงา เป็นนาเมยทั้งบ้านไทยและบ้านลาวอย่ากลัวเลยชาวบ้านหลอกคือเขาไล่โยนีให้หวีมันออกอย่างโหลั่นบรรเลง ที่เขาโหไว้ฮิโอ และฮิโอนั่นเขาชัยโย อีนางเองกะลอบวชนี้โยนีจะอดละแม่อีนาง เอ๋ย
เกณฑ์กันและนอเกณฑ์กลางเช่นแต่หูกนี่เขาวางงามเอ้ยเกณฑ์กีดมันมีตอนนอกตอนในก็เบาสงสัยตอนนี้น้องเอ๋ยคำถามดูเสียให้รู้เกณฑ์กฎ
ชียะชีจะ
ดูหนาบันหนาบากหรือทำพอนาคนี่นาบาปทำไมว่ายังพากันกราบก่อนศิลาอยู่นาโบสถ์ศิลาอยู่นาโบสถ์นาเบิกนาบ้านทำไมนาคยังไม่ทันเน นา เบยหรือมันจะมีแต่สีหล่นทั้งสีบนและสีล่างและว่าอะไรยังไงบ้างตอนกราบลงกะก่อนศิลา ถ้าหากไม่พากันกราบพระพุทธไม่รับนะกันนี่ว่าจะนุ่งสบงทรงจีวรไม่ได้เลยนี่ เว้ย
ผลไม้ไกลมือที่มีนางมัดสีมองเขาไม่ให้ราศีมองก็เว่าเอ่ยราศีมัว
ใช่
ตอนนาคยืนที่หน้าโบสถ์ยาทั้งหมดก็รู้กันทั่วเมตตาดำงามครบคือเขาเคารพใบสีมา
อาชียาใช้ชายยาใช้ชาย
จะบอกไม่น้อยรู้ทราบไม่มีวันนับและวันถือนาคก็ก้มพนมมือพร้อมกันว่าวันทา กันว่าวันทาเขาหวานงาหวานถั่วคนก็รู้ทุกวันทั่ว ทุกวันนาถึง ให้จำนิสัยเสนอเน้นวันนี้มาเล่นเสนอหนาคือนาคนั้นว่าวันทาจงจำให้แน่เสนอน้อง
จ้า
พอว่าวันทาจบลงนั้นคู่สวดก็หันนะเดินมามองเขาไม่มีใครกราบไหว้มันแต่ใบเสมา มึง
สมัยบวชเป็นสงฆ์ต้องเดินดงเดินป่าตอนเขาไปหาอุปชานั่นคลานไปหรือเดินไป
ชียะชี
ใจทรงโศกและทรงเศร้าคือน้องสาวนี่สงสัยพอบุญเหลือเนื้อสนิทหรือเดินปิดเดินปอง
อาจติชาชี
ชาวตลาดมัดคิงขายมันมีหลายทั้งคิงขาหรือเดินยักคิ้วหลิวตาไปคือกะลิงคิงของ กะลิงคิงของประทูกองคิงเข่งคนบ้างก็มัดคิงเคร่ง คิง คือตะเกียงแจงยังรู้จุดต้องรู้พูดได้รู้จาตอนเข้าไปหาอุปชาฉันถามดูอยากรู้จัก นาคเดินไปหรือคลานไปน้องสงสัย ตอนนี้มากหรือวิ่งระระคือหมาคุมแมวเข้าไปนี่ มึง